สวัสดีครับเพื่อนๆโอ้โหนี่อะไรครับเนี่ย อันนี้ก็น้องเมล็ดพันธุ์รุ่นใหม่นะครับกำลัง ปรับจูนในส่วนของ ตัวการ์ด amplifier นะครับอันนี้มี command ปรับตั้ง
เอาพี่สีมาสอนหน่อย
นี่ครับเพื่อนๆอันนี้คือ pop relief นะครับเราเอาวาล์ว pilot operate relief นะครับมาทำเป็น pop relief นะครับปรับค่าได้ น้องไนท์สุดหล่อ อันนี้ทีมงานคุณภาพนะครับ อันนี้ปรับตั้งแล้วเป็นไงบ้างหนู
ไม่ขึ้นครับพี่ตอนนี้ ยังไม่ขึ้นครับ
อ๋อ ก็กำลังศึกษาแล้วก็เรียนรู้อยู่นะครับ ปรับอันนี้กำลังปรับอะไรเนี่ยอันนี้กำลังปรับอะไร อันนี้ปรับตัวอะไรอยู่เนาะ
ช่วง pressure ต่ำเนี่ย
L min นะครับ L min ก็คือ เราก็ซ่อมตามศัพท์ L min ก็คือล็อกเริ่มโวลต์ในการเปิดนะครับช่วง command ก็คือคำสั่งภายนอกนี่ครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ อันนี้ก็ กำลังปรับกันอยู่อย่างมันเลยนะครับ
ถูกไหม
นะครับ
ผมนะยังขอพี่ครับ
อันนี้ น้องๆกำลังปรับเล่นนะครับก็กำลังหาช่วงสัญญาณนะครับ L min นะครับ L min นะครับก็คือเริ่มเปิดโวลต์ที่กี่โวลต์นะครับ นะครับแล้วเราก็มีในส่วนของ คำสั่งภายนอกตัวดิจิตอลจะนี้ให้น้องทดลองเล่นนะครับ พวกนี้ก็เปรียบเสมือนพวก คำสั่งภายนอกของพวก PLC นะครับ เป็นตัว pressure ทา ตัวปรับค่าตัวนี้นะครับหรือ PR ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับอันนี้น้องปรับแล้วก็ เดี๋ยวปรับพี่ดูนี้อันนี้น้องกำลังปรับ L Max เล่น
ไปที่100 บาร์นะเนี่ย
L Max เนี่ย L Max เล่น นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็พยายามฝึกกล้ามเนื้อให้จำนะครับ L Max L Min นะครับ ช่วงระหว่าง command เราไปเจอหน้างานน้องก็จะเล่นเองได้เลยนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเมล็ดพันธุ์ที่หว่านไปก็เริ่มก่อร่างสร้างตัวเกิดผลนะครับเพื่อนๆนะครับก็ เรื่องราวนี้มันก็เป็นสิ่งภาคภูมิใจนะครับอันนี้ก็ ขั้นตอนตัวนี้ทีมงานคุณภาพสอนใช่ป่ะ อันนี้พวกพี่นายทีมงานคุณภาพสอน
ใช่ พี่นายสอนเนี่ย
ก็คือที่นี่เราจะเป็นลักษณะว่าจับมือสอนเลยครับเพื่อนๆนะครับ
นี่ลองดู
ก็คือดูนิดหน่อยแล้วก็จับมือสอนได้เลยนะครับ
เอาเลย
เนี่ยนะครับอันนี้ก็น้องไนท์นะครับ เมล็ดพันธุ์ไปหน้างานก็ปรับตั้งได้ละ pop relief นะครับ
มา
นี่ครับเพื่อนๆให้ดูอีกอันนึง ทบทวนอีกหน่อยนะครับเพื่อนๆ
แต่ไม่ต้องปรับ L min ก่อนแล้วก็ปรับ L max ได้ไหมพี่ ถ้าสมมติไปปรับ
พี่จาก L
L max ก่อนปรับ
ในส่วนของ
L min ได้ไหม
ตัวคอยตัวป๊อปนะครับมันจะมีค่าตัวนี้บอกครับเพื่อนๆนี่ครับ
ใช่เหรอเคยทำแล้วมันเปลี่ยน
พี่อ่ะ
ค่า current นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ
แล้วต้อง
พี่ตั้งต่ำสอง
ว่ามันกินกระแสที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็
ลองดูได้พี่สองนะ
ความต้านทานขดลวดที่กี่โอห์มนะครับ
พี่ตั้ง100 ลองไปตีที่ 100
คอยตัวนี้อยู่ที่800มิลลิแอมนะครับ อันนี้ก็วาล์
ปรับ max ก่อนแล้วก็ปรับ
ว relief pilot operate นะครับ เรามาเพิ่มมูลค่าด้วยใส่ป๊อป relief เข้าไปนะครับ
ปรับ max ก็ได้พี่ปรับ max ก่อนเลย
เพื่อให้น้องได้
ปรับ max อยากรู้ว่ามันเพี้ยนไหม
ศึกษาและก็ได้รู้ L Max L Bin แล้วก็ ในส่วนของแผงวงจรไฟฟ้าภาคขยายนะครับภาคขยายสัญญาณนะครับ อ่ะน้องๆก็เล่นนะครับ ก็ปรับตั้งกัน
สองไม่น่าเป็น L min แล้วป่ะพี่
นะครับ ก็เมล็ดพันธุ์รุ่นนี้ก็จะไป
สองมันเป็น L min ไหม พี่เป็น L min สองได้ไหม
อยู่ในส่วนของอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ นะครับ ที่นี่มาที่นี่เราจะจับมือสอนเลยนะครับเพื่อนๆจับมือสอนอย่างนี้เลยนะครับทีมงานคุณภาพเราพร้อมเลยนะครับเพื่อนๆ
ตั้งให้เป็น1ขึ้นไปที่2
ไหนไหนยิ้มหน่อยนะ เอ้ยยิ้มหน่อยนะ เอ้ยยิ้มหน่อยนะไอ้รูปหล่อยิ้มหน่อยนะเอ้ย ก็บอกนะครับ น้องคนนี้ก็ชอบ ผู้หญิงนะครับไม่ใช่ผู้ชายนะครับ น่าจะหวานหน่อยแต่ชอบผู้หญิงนะครับ ผู้หญิง อ่ะขอบคุณครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม